สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการบัญชีด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ รายการค้าของวันที่ 25 มกราคม จ่ายหนี้ให้บริษัทดักซุงจำกัดสำหรับ INVOICE ตามใบรับวางบิล เลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2560 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 0853016780 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรมของ SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้ได้เลยนะคะ เข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ จากนั้นก็ไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ เราจะเข้าไปที่ใบเสร็จสินค้า สาขาจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ กดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะยังไม่มีรายการบัญชีใดๆนะคะ เรากด F3 เพิ่มค่ะ ในที่นี้เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ แต่ว่าเลขที่อ้างอิงเราจะใส่ตามที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 2610 นะคะ 2160 นะคะ วันที่เอกสารจะเป็น 25 01 ปี 60 นะคะ ผู้ขายรหัส พิมพ์จุดกด Enter นะคะ เราจะเลือกบริษัทดักซุงจำกัด รหัส S-02 ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ค้นใบวางบิล เราจะเปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ ประเภทเอกสารก็คือ PL ใบวางบิลวงเล็บระบบซื้อค่ะ เล่มทับเลขที่ 0001 ใบวางบิล เลขที่ภายในนะคะ เราจะใส่จุดกด Enter เพื่อเลือกรายการในใบวางบิลที่จะอ้างอิงก็คือเลขที่อ้างอิง 1160 ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนดมาให้พอดีเราก็เลือกได้เลยนะคะ กด Enter เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคค่ะ รายการ Invoice ก็จะขึ้นมาให้ 2 รายการนะคะ ก็คือ เลขที่ 00001 นะคะ ยอดชำระจะอยู่ที่ 43,200 บาท ส่วนเลขที่ 00003 นะคะ ยอดชำระจะอยู่ที่ 47,080 บาทนะคะ ซึ่งมี 2 รายการถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปที่รายการจ่าย พิมพ์จุดกด Enter นะคะ เราก็จะได้หน้าของการบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำทับเงินล่วงหน้าปรากฏขึ้นมานะคะ ประเภทเอกสารธนาคาร เราจะใช้เป็นประเภทถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่ายนะคะ รหัส CW ค่ะ เลขที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต ก็คือตามที่โจทย์กำหนดมาให้ 4567129 นะคะ วันที่ทำเช็ค วันที่รับจ่ายเช็คก็จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติก็คือวันที่ 25 เดือนมกราคมปี 2560 นะคะ ส่วนดิวเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 15 เดือน 2 นะคะ ปี 2560 นะคะ ผู้รับจ่ายเครื่องจะรันให้อัตโนมัติก็คือบริษัทดักซุงจำกัดนะคะ ต่อไปเป็นสมุดบัญชีเงินฝาก เราจะเลือกเป็นสมุดบัญชีกระแสรายวันนะคะ ก็คือรหัส 001 เรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสธนาคารของเช็คก็คือ KBank กสิกรไทยตามที่เราได้บันทึกข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สาขาธนาคารรามคำแหง มูลค่า 90,280 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ F10 Save ได้เลยนะคะ ในรายการจ่ายก็จะขึ้นมาให้นะคะ เป็นชนิด CW เลขที่ 4567129 ยอดที่ตัดจำหน่ายก็คือ 90,280 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะรันบัญชี Voucher เลขที่ PC60010002 มาให้นะคะ ลงวันที่ 25/1 ปี 60 รายการฝั่งด้านเดบิตก็คือ ชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้า 90,280 นะคะ ส่วนฝั่งเครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีจำนวน 90,280 บาทค่ะ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยกด F10 บันทึกได้เลยนะคะ โปรแกรมจะขึ้นใบเสร็จรับเงินหน้าต่อไปมาให้เราก็จะไม่บันทึกนะคะ เราจะกดออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes นะคะ ในใบเสร็จรับเงินซื้อ มันก็จะมีรายการขึ้นมาที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือวันที่ 25 เดือน 1 ปี 60 ผู้จำหน่ายก็คือดักสรุงนะคะ เรียบร้อยแล้วกด escape ออกได้เลยค่ะ เราจะ cancel นะคะ เพราะว่าไม่มีการบันทึกรายการต่อ ในการบันทึกรายการบัญชี หรือรายการค้าของวันที่ 25 เดือนมกราคมนะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ